ก็สวัสดีทุกคนนะ ถามว่าผมไปทำไอ้ผล ไอ้อันเนี้ย ไอ้ผล ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมไปทำไอ้ กูไม่รู้ แล้วกูนั้นแดกผลแสงไป แต่กูคิดว่าผลแสงแม่งทำยากที่ตาย เพราะกูไม่รู้ แต่กูยังไม่รู้ แต่พอกูมาทำแล้ว มันต้องแบบอันนี้แหละ แต่ว่ามันผลแสงมันใช้เจมเยอะกว่า ก็เลยเปลี่ยนเป็น นะ แต่ว่าถ้าเป็นแสงนี่เกือบพัน ไอ้เวร แม่งเป็นพันนะ แทบพันนะ เกือบจะ 500 ด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าถึง 500 หรือเปล่า เกือบ น่าจะเกือบนะ แตก เดี๋ยวถ้าเวลเราสัก 2,400 เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูนะว่าผลอะไรขายบ้าง หรือถ้าเจ้าเกิดกูก็จะไปซื้อเจ้า เพราะว่าเราต้องการเจมอีกประมาณ 20 เจม จะทำให้ขายได้ นั่นแหละ ขอบคุณมากผลแสง ไอ้นั่นมันเคยฆ่าตูมาก่อน แต่ไม่เป็นไร แม้ว่ามันจะฆ่าเราได้ แต่มันก็ไม่ได้ค่าหัวอยู่ดีอะ เพราะว่าเวลต่ำเกินไป เวลกูนี่ต่ำเกินไป ต่ำไม่ได้ มันไม่มีคนไหนในเกมนี้เลยที่แบบมันตีเราอะ ฆ่าเราได้ แล้วไม่ได้ฆ่าเราได้ แล้วมันได้ค่าหัว เพราะเวลกูน้อยยัง เราเห็นนะ มันมีไอ้ภารกิจ ไอ้ล็อกอินไลน์ในเกม king legacy พรุ่งนี้ไม่ก็อีก 2 วันหน้ามันก็จะได้เนี่ย ก็จะได้แฟต เอ้ย ก็จะได้เกม ตาย วิ่ง ตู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  แกไม่รอดแน่คนอีสาน ดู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  เราชอบ skill B อะที่มัน awake อะตอนที่ยังไม่ awake นะครับ เจยังไม่มี skill B นะแต่พอมัน awake แล้วมี skill B หรือเปล่า ไม่รู้อะ แบบอื่นน่าจะได้ เฮ้ย จริงเหรอ กาเกรสแบท กาเกรสแมทอะไรสักอย่าง อุ้ย วิ่งเร็วอ่ะ ใส่เลยตีดตีดตีดเออว่ะวิ่งเร็วจริง แต่ว่า dash ยังช้าอยู่ดี เออ dash มันดูเร็วขึ้นนะ มันดู dash เร็วขึ้น และแม่งวิ่งเร็วจริงเหมาะสำหรับสาย runner อย่างกู มาแล้วจ้าไอ้บอสไก่ เนี่ยเหมาะสำหรับสาย runner มากอย่างเรา เราไม่ใช่สาย PVP เท่าไหร่ เพราะกูสแลบเอ้ยกูสแปมไม่ค่อยเก่ง แต่ค่าหัวในบล็อกก็ 2.6M แล้วนี่ มันไม่ใช่สาย PVP ไม่ครับ ได้ที่ค่าหัวเรา 2.6M เนาะใช่ตีแต่บอส ฆ่าคนไม่ค่อยเก่ง ตีแต่บอสถึงได้ค่าหัวเป็นล้านขนาดนี้ ค่าหัวเยอะขนาดนี้เป็นล้านเลยเพราะว่านั่นแหละ ตีบอส ตีบอสตีบอส ซิงไม่แนวซิงก็ได้แนว จบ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  แกไม่รอดแน่คุณ ไหนๆมันก็ว้ามาตรงนี้แล้วมันก็จัดเต็มไปเลยแล้วกัน อีก6เวลแล้วก็ไป quest ต่อไปแล้ว quest ต่อไปก็คือ มาเอานู่น ตรงเขตหิมะ ทำไมช่วงนี้น้ำมูกกูไหลรัวๆเลยวะ มาช่วย ก็ไปช่วย ถ้ามึงยิงเล่นๆก็ไม่ต้องยิงมึงไปยิงที่อื่นนั่นแหละมันเหมือนได้ช่วยเราหรือเปล่า โอเคมันไปหา PVP กับคนอื่นมันไม่ได้หา PVP กับเราหรือว่าไม่ได้ไปช่วยเรา แต่ว่าพวกนี้น่าจะเร็ว ไงมันคือ ตัวน้อยมันคือตัวจอย นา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 มันคือตัวน้อยตรุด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  มันคือตัวน้อยมันคือตัวจอย น้อยตัวใจตัวใหญ่ตัวใหญ่ เย่ เลือดจะ26,000แล้ว ไม่นานไม่นานโอ้ไม่โอ้ย300แล้วว่ะแครอท แต่เราไม่รู้นะแครอทมันต้องทำมันใช้ในการทำไอ้อันนี้หรือเปล่าไอ้ดาบ แล้ว ไอ้ดาบฟินิกซ์ V2 ไม่รู้ น่าจะไม่ต้อง เลือด ไม่รู้อะแต่ว่าไม่น่าต้องใช้อะเพราะว่า ที่จะให้เราทำ quest อะ Phoenix V2 อะ มันไม่ต้องการแครอทแล้วมันไม่ใช่เผ่ามิง หรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูไม่เคยได้ดาบ Phoenix เลยแล้วกูไม่เคยตีบิ๊กมัมด้วยเพราะว่านั่นแหละ มันไม่ spawn ให้กูนะแล้วมันไม่ spawn ให้กูไม่พอนะ เกมแม่ง กูอะ ขนาดบางทีอะกูเล่น Blox Fruits ตูได้ที่เสกแอดมินแต่มันไม่มีคนเสกให้เราแล้วมันจะมีคนชอบ ก็ตัวหนึ่งกูอยู่นอกโลกใช่ไหมมีก็ตัวขนาดกูยังไม่รอดเลยนั่นมันฆ่ากูแล้วกดชาลิสกูที่เสกแอดมินหายไปเลย หายไปเลยหายตัวเลยอะ มากูต่อไปกู ไม่ได้เด็ก แม้ว่ากูจะปิดพีพีแล้วก็ตาม เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ตายวะหรือว่ากูโดนลัดกูว่ากูโดนลัดแน่เลย โดนลัดแน่นอน แล้วมึงโดนเชี่ยอะไรสองตัว กูจะให้มึงโดนตัวเดียวมึงโดนสองตัวเนาะ เกมแม่งเล่นตลก จะให้แม่งโดนตัวเดียว ร้อย ก็ไม่มีการลัดกันถ้า damage มันเพียงพอ ใช้มาตรฐานด้วย ไงเว้ย เราให้ ไอไวโอเลต อะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้นะในการ์ตูนมันชื่ออะไรกูจำไม่ได้ จำไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยดูแต่กูจำก็ได้แตกแน่นอน เกมไม่แตก มันสุ่มที่เอาอะแล้วมันพอมันสุ่มใช่ไหม เวลามึงตีมอนที่มันมีแค่ตัวเดียวมันก็จะตียาก โอ้แฮบ100แค่ ไอ แฮบ300กูมี300พวกกูมี300ไม่เชื่อมึงดู310อีก16กูจะทำไงไม่รู้ที่กูจะทำได้ แม็กมาฟรี โน กูมีแล้วแม็กมา กูมีแล้ว มีแล้ว แต่ถ้ากูเติม game pass ที่แบบมันเก็บ ผลได้เพิ่มอ่ะ ดีเลยนะเนี่ยแบบดีมากเลยเนี่ย เพราะว่ากูจะได้เก็บแมกมา2ผลไงซึ่งเวลาแบบกูเวลตันละแล้วกูจะทำแมกมาตื่นใช่ไหมกูก็ทำแม่งเลยโดยที่แบบอันเนี้ย ยังไงวะ ไม่รู้แล้วมึงจะ trade กูไม่ trade ไอ้ไก่ มึงไม่รู้ซะแล้วว่ะ ไม่ ก็คือ รีแลกมาแล้วแล้วสตอรี่แล้วที่เก็บกูมันกูไม่ได้เติม game pass เพิ่มที่ กูไม่มีตังค์ ก็มีแหละ มีประมาณ100 กว่าก็กูเอาไปเติม gem มาทำไอ อันนี้ V2 หมดแล้วเอาไปเติมซื้อ gem มาทำไอ อันนี้ V2 ไอ แต่ว่ามันเหลือแค่ skill เดียวซึ่งอีก skill หนึ่งนะกูเอาไว้ทีหลังแล้วกัน เพราะว่า พรุ่งนี้นั้นกูจะได้ daily หรือว่า login รายวันแล้วกูจะได้24 gem แต่กูไม่รู้นะถ้ามันผ่านไปวันหนึ่งแล้วแบบ มันจะต้องทำใหม่หรือไม่รู้ถ้ามันต้องทำใหม่ กูก็จะไปขอ gravity จากคนโลกหนึ่งโลกสอง แล้วพอกูได้มากูก็จะเก็บแล้วพอกูเก็บใช่ไหม กูก็จะทำแล้วพอกูทำได้ใช่ไหม กูก็จะไปทำไอ้ไปเอา จะเอา gem ของกู นั่นแหละ มึงไม่ได้แดกกูหรอกกูปิด PVP ไก่ ผลไล่ขายบ้างวะเฮ้ยมัน restock แล้ว เฮ้ย magnet ขายว่ะ สปิริตแม่ง restock แล้วมันก็ไม่ขายเพราะตังค์ไม่มีด้วยนะ เบกิโอโล เบกิซัตโอโล เบกิโซโลอัตซับเก วันซัตโมแอมเก ข้อดีของข้อเสียของไอ้ gravity ตื่นก็คือไอ้ skill บินมันบินเร็วก็จริงนะแต่มันบินแค่แป๊บเดียวอ่ะไม่ถึง1 นาทีแม่งดับละ หรือกูต้องกด shift lock ถึงมันจะไม่ดับ อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าตอนกูกด shift lock แล้วบินอ่ะแม่งดับโคตรช้าแต่พอกูไม่กด shift lock นะแม่งดับเร็วเร็ว เร็วชิบกะ จริงใช้ shift lock แล้วแม่งดับช้า มันก็เร็วดี เดี๋ยวลองใช้แบบไม่ shift lock ดีถ้าไม่ shift lock แล้วจะเป็นยังไงมาลองดูกัน หรือว่าเราต้องอัพเลือดเยอะๆถึงมันจะบินเร็ว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 วิครับพี่น้อง ถ้าใช้ไม่ใช้ shift lock จะ16 วิถ้าใช้ shift lock อะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เฮ้ยเท่ากัน โอเคกูใช้แบบไม่ shift lock เหมือนเดิมเพราะว่าใช้แบบไม่ shift lock นะแค่ใช้ skill X ในโทรศัพท์อะแล้วมันจะกดอย่างนี้ได้ กดไปข้างหน้าได้ และเราจะสอนทำนะ วิธีทำก็คือ คุณต้องใช้ gravity ก่อนนะ ต้องมี gravity อยู่ในกระเป๋า แล้วก็ต้องใช้ gravity ด้วยนะ แล้วก็ต้องเอา gravity มาแลกกับมัน แต่เราต้องใช้ผล gravity นะ แล้วพอเราเข้าไปใช่ไหม มันจะมีบอส ไอ้บอสที่ ตายมันหมดชีวิตอะมันเหลือแค่ครั้งสุดท้ายเดียวอะทุกคน ดูจากข้างหลังแล้วแม่ง กูนึกว่าเผ่า demon นึกว่าเผ่าปีศาจ วิ่งเร็วนะดี ดีที่มันวิ่งเร็ว เดี๋ยวลอง search Google ดิ สิ่งที่แบบวิ่งเร็วเอทีเชียนอะไรสักอย่าง accessory accessory เดี๋ยว search ใน Google นี้ accessory ใน King Legacy อันไหนที่มันวิ่งเร็ววะ accessory in King Legacy แล้วก็พิมพ์ว่าบวก speed เรียบร้อย accessory in King Legacy ที่บวก speed กูพิมพ์ใน King Legacy แม่งได้รูป Blox Fruits โอเคเจอละ อันนี้กูไม่รู้สักอันหนึ่งเลย กูต้องไล่ดูแบบนี้จริงเหรอแม่งมีโคตรเยอะอ่ะ มีแต่อันเยอะๆอ่ะมีเป็นร้อยอันเลย ตรงนี้กูจะดูจบไหมนี่ เอาไอตัว crimson มันมีผ้าคลุมด้วยเหรอเนี่ย กูเพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวลองดูในกระเป๋าแล้วซี่มีอะไรที่มันวิ่งเร็วได้บ้าง นี้ ไม่ใช่ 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 แค่อันนี้อ่ะ โอเค โดน one shot แน่บอสเป็ด ตุ้ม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 ชิบหายแล้วกู โอ้40,000เลยเหรอพี่ ดูสิแครอทนี้เท่าไหร่322โอเคครับ เกิด Google แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรดีครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ไหนดีวะ หาคนหนึ่งหนึ่งดีไหม ไม่เอาอ่ะ เพราะว่าผลไฟแม่งบินได้ ไอ้ผลไฟเนี่ยมันบินได้ แล้วมันบินได้ไม่พอนะ ไอ้ gravity เนี่ยมันเหมาะสำหรับ แบบอยู่บนพื้นอ่ะ สายที่บินไม่ได้ แต่ gravity มันบินได้ เพราะฉะนั้นถ้า gravity สู้ gravity ก็จะไม่มีใครชนะกันเลย เพราะว่าแม่งบินได้แถมเร็วด้วยนะ ถ้าเป็นแบบตื่น แม้ว่าถ้าจะไม่ใช่แบบตื่นก็ชนะเพราะแม่ง บินได้นาน ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะว่าแบบไหนบินได้นานกว่ากัน ดูสิ จากที่กูอยู่ฟอริโอตรงนี้ แล้วกูต้องใช้เวลากี่วิถึงจะไปถึงไอ้เกาะที่มันเอาไว้ทำ ไอ้เขตที่เอาไว้ทำ ที่ที่เอาไว้ทำไอ้อันเนี้ย ผล gravity ตื่น สาม สอง หนึ่ง ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 วิทุกคน มาเดี๋ยวเราลองดูสิ สกิล C นะ เอาออกดิ บล็อกไฟ ถ้าเป็นแบบตื่นจะเป็นบินได้ 16 วิ ถ้าเป็นแบบไม่ตื่นอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 โอ้ย 34 วิว่ะ เพราะฉะนั้นกูจะเลือกแบบไหนเหรอ มันเร็วดี มันเร็วกว่าแบบไม่ตื่นนิดนึงนะ แต่ว่ามันโคตรเท่แล้วก็โคตรเร็ว แม้ว่าหินมันจะแบนเกินไปก็ตาม แต่ว่าถ้าเป็นชีวิตจริงมันจะยืนง่าย ถ้ามันแบนๆนะ ถ้ามันหินมันกลมๆมันจะยืนยากอะ กลัวตกด้วย แต่กูเป็นคนที่โคตรกลัวความสูง กลัวขนาดว่า 2 เมตรกูก็กลัว ขนาดเมตรเดียวกูยังกลัว ขนาดแม่งสูงแค่เมตรเดียวกูยังกลัว ไม่ถึง 1 เมตรกูก็กลัว ขนาดกำแพงไม่ถึง 1 เมตร กูยังไม่กล้าขึ้นไป และถ้ากูขึ้นไปกูยังไม่กล้าลงมาเลย ไม่กล้าเลยอะแบบกลัว ไม่ถึง 1 เมตรกูก็กลัว กลัวความสุดแบบขีดสุด ขีดสุดๆเลยอะขีดสุดๆ ใครมี dragon scale มั่งกูใช่เปล่าวะ ดูสิโอ้ กู มีตูมีเพื่อนตูมี ตูมี โอเค มึงก็ trade กับกูดิ trade ไหมใครวะ โอเครีไว้ ตูมีเพื่อน ตูมี กูไม่รู้นะว่าเป็นหนึ่งอันพอหรือเปล่า พอไหม คืออะไรอ่ะ กูไม่รู้แต่กูแลกกับเขามาก่อน ready แล้วเพื่อนกู ready แล้ว มึงอย่าบิดคมๆกูนะ มึงอย่าบิดนะ มึงอย่านะ ถ้ามึงบิดนี่มึงเจอกูแน่นะ แต่มังกรสำหรับกูมันก็ไม่ค่อยสำคัญหรอก เพราะกูไม่อยากได้ ลูกีดัสโทเทม อ๋อ รู้แล้ว มันคืออะไรมันเอาไว้เสกหนวดดำเราจำได้ ถ้าเอาอันที่เอาไว้เสกหนวดดำมันจะมีหนวดด้วยนะ เพราะฉะนั้นช่างแม่งกูไปเสกหนวดดำดีกว่า ขับเรือไปเลยครับเราจำได้นะหนวดดำมันจะอยู่ ตรงเกาะกระดูกอะที่มันเป็นเกาะกระดูกจริงๆนะเกาะกระดูกที่มันเป็นเกาะของเผ่ามิงอะพวกเผ่ามิงทั้งไร พวกน้อนเผ่ามิงสุดน่ารัก แล้วก็น่ากลัว บางตัวมันก็น่ากลัว บางตัวก็น่ารัก แต่ส่วนใหญ่น่ารักอะ หลายๆคนที่ชอบดูแอนิเมะ ต้องรู้จักเผ่าหูสัตว์ และเผ่าหูสัตว์เป็นเผ่าที่น่ารักที่สุด ในแอนิเมะทุกเรื่องที่เป็นแอนิเมะเกี่ยวกับ adventure หรือว่าแอนิเมะ เกี่ยวกับต่างโลกอะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ ใช้กระดาษผลิตมังงะ มากกว่ากระดาษทิชชู่อีก แต่ญี่ปุ่นมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ไม่ มันอยู่ในทวีปเอเชียนะ แต่หิมะมันตกอยู่ประเทศเดียว ญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวที่อยู่ ญี่ปุ่นกับอันเนี้ยกับจีนอะเป็นสองประเทศที่อยู่ในเอเชีย แต่หิมะตก งง ว่าแต่เกาะ เผ่ามิงอยู่ไหนวะเกาะกระโหลกอะเผ่ามิง ช่างแม่งแต่ที่รู้ๆไปละ ตุ๊ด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  ฟิลเล่ โอ้บาโทโลมิเอ เจอบาโทโลมิเอ บาโทโลมิเอ บาโทโลมิโอ เออ เรียกสั้นๆในเกมนี้แบบติดแบบ แน่นอน 1% เหมือนกัน ก็คือเรียกว่าโรมิโอครับเรียกสั้นๆในเกมนี้กูไม่รู้ว่ามันเรียกสั้นๆหรือว่ามันเรียกแบบเรียก แต่กูคิดว่า ไม่น่าใช่ทั้งสองอย่าง แล้วบาโทโลมิโอมึงมีผ้าคลุมคาตาคุริตอนไหน ผ้าคลุมคาตาคุริอะเออแต่นั่นมันของปลอม กูเห็นแวบๆเหมือนเกาะกระดูก แล้วมันก็หายตัวไป เมื่อกี้กูโดนเกาะ รูปภาพเกาะกระดูก jump scare เนี่ย วิ กินลมชมวิว กินลมชมคิว กินลมชมแดกคิว กินเกมชม เดย์จิม ดิบเดียบเดียบดิวดิบเดียบเดียบดิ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 บ โอเค เราจำได้นะว่าไอ้ที่ทำฟินิกซ์ V2 มันจะอยู่แถวๆเนี้ย ที่ทำดาบฟินิกซ์ V2 มันจะอยู่แถวๆนี้ แล้วกูก็ไม่เห็นมันอีกเลยจบ เดี๋ยวนะ มันอยู่คนละเกาะหรือเปล่าวะ ไอ้ปะซึมซึมมึงเลยเดียว ไม่รู้อะ แต่ไปดูสิมันมี quest อะไรกูทำบ้าง เฮ้ย มี daily quest จำได้ว่ามันนี่ไง มี daily quest แม่งมีแต่ 3,000 บวก ต้องฟาร์มกี่ปีเป็ด เราไม่รู้นะว่าอันนี้มันจะได้เท่าไหร่ ไม่รู้ I don't know X D G G เพราะฉะนั้น เรากลับ หัวดากอนสเกล กูอะแต่ว่ากูแลกกับมึงไปแล้ว แลกกับที่เสกหนวดดำ กูไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ที่รู้ ขมุม ก็คือแปลว่านั่นแหละ ฮะ มึงว่าไงนะ ปีดไพเรต อ๋อกูอ่านผิด ไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ชื่อ ขีดไปเนี่ย นี่คือเควสอะไรอะ จัดการโจอี้สามตัว หรือว่าสามรอบ กูจะไปรู้ว่าโจอี้มันอยู่ไหน อ๋อ รู้แล้ว เกาะทะเลทราย ใช่ไหม จำได้ว่าโจอี้มันจะอยู่เกาะทะเลทราย ไม่ใช่เกาะทะเลทรายดิ เกาะหิน คือกูพวกเดียวกับหินทั้งหลายพ่อมาแล้วจ้ะ อยู่ไหนวะไอ้เกาะหิน อ๋อ จำได้ว่าโจอี้มันอยู่แถวๆนี้ หรือมันอาจจะไม่อยู่ก็ได้ โจอี้มึงอยู่ไหน มาหามึง เอ๊ะ โอ้ สวัสดี เอ้ย อะไรวะ ก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะทุกคน เพราะว่าผมจะปิดคลิปละ ใช่ แบตจะหมด ตั้งแต่ 50 ยันแบตลดไป 20 โจอี้คือ อะไรวะ ไอ้ปะซื้อซื้อบิ ไงอะ แต่กูไม่รู้ชื่อน้องมัน เพราะพี่สาว แต่พอแปลงร่างแล้วเหมือนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ เกมนี้อย่างน้อยก็เป็นไดโนเสาร์สีชมพู ในการ์ตูนคือแบบกรงเล็บยาว กูก็นึกว่ามังกร กูรู้แค่ชื่อพี่มันหรือว่าอุนติ แต่กูไม่รู้ชื่อไอ้นี่ ไอ้ผีตานี่ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่อุนติหรือเปล่าอะ กูไม่รู้อะ แต่เดี๋ยวกูไปดูหน้าอีก เดี๋ยวมันอาจจะอุนติหรือเปล่า กูจำไม่ได้ แต่ว่ากูเห็นน้องมันผมสีม่วง นี่น่าจะอุนติหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันผมสีม่วงนะ ว่าอุนติจะผมสี My Little Pony My Little Pony ว้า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  นี่นะ ตัวใช้ยัน My Little Pony มันคือการ์ตูนชายชาตรี เพราะว่าแม่งมีแต่ตัวผู้หญิง ส่วนใหญ่แม่งมีแต่ตัวผู้หญิงนะ ตัวผู้ชายแม่งหายากมาก ไม้ที่ตับ My Little Pony My Little Pony โดยพลังแห่งมิตรภาพ My Little Pony มาสิคะ เดี๋ยวจะไปอัพทไวไลท์สปาร์คแคลหัก สปาร์คแคลหักแล้วนี่ XD